ชาวราศีเมถุนนะฮะในเรื่องของดวงครึ่งเดือนหลังนะฮะของพฤษภานี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรื่องแรกครับคือเป็นช่วงเรียกว่าครึ่งเดือนแบบอยู่ไม่ติดบ้านนะฮะบางทีจะมองว่าบางทีอาจจะมีการเรียกว่าเริ่มนะครับการทำงานใหม่ๆ แล้วก็บางท่านอาจจะเริ่มของการหางานบางคนอาจจะต้องเดินทางระยะสั้นๆนะครับคำว่าอยู่ไม่ติดบ้านไม่ใช่ว่าไม่ได้อยู่บ้านนะหรือว่าอยู่ครับแต่ว่ามันมีเหตุปัจจัยให้ต้องออกไปนอกบ้านบ่อยขึ้น หรือ อาจจะเป็นกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือบางทีเป็นงานส่วนตัวแบบนอกจากไม่ใช่ของตัวเองด้วยนะครับของแฟนของครอบครัวนะฮะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับก็ต้องเตรียมตัวเรื่องของรถเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับจะสูงขึ้น แม่เดือนนี้นะฮะจะว่าไปค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นนะครับมันยังพอมีเงินเข้าบ้างหรือว่ายังพอมีเรียกว่าเงินเก็บมาใช้นะครับพอสมควรแต่ว่า จากนี้ไปครับในเรื่องของเงินทองนะฮะมันมีความสัมพันธ์คือมีจ็อบพิเศษมีงานที่ก่อให้เกิดรายได้พิเศษพิเศษบางทีมันเป็นการที่ กู้หนี้ยืมสินก็มีนะครับบางคนกู้อยู่ก็จะได้ข่าวดีในช่วงนี้แล้วก็ทวงหนี้สินอันนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการก็เรียกใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะจะว่าไประวังเรื่องของรถเสียระวังเรื่องของประกันระวังเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องรถหรือการเดินทางจะสูงขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะฮะมุมต่อมาฮะในเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้มุมดาวความรักคนราศีเมถุนเรียกว่าใครโสดนะฮะมีดวงที่จะมีคนเข้ามาและเข้ามาแบบ ปุบปับฉับพลันเข้ามาทางโซเชียลเข้ามาทางการคุยนะครับทางโทรศัพท์คุยนะครับทางโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังถ้าจะมีใครเข้ามาระวังดูดีๆว่าคนนั้นนะฮะจะมีคู่มาก่อนหรือว่ามีอะไรที่คลุมเครือนะครับเลยทำให้เราแบบกังวลใจนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้มุมดาวมันมีโอกาสที่จะได้ไปไหนมาไหนร่วมกันนะครับคิดอะไรร่วมกันหาเงินร่วมกันมีการช่วยเหลือกันและกันนะครับมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาที่แบบคาราคาซังนะครับบางอย่างที่เกี่ยวกับครอบครัวได้พร้อมกันนะครับก็เรียกว่ามันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ใครที่มีลูกในช่วงนี้นะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบุตรเรื่องลูกนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการเรียนนะครับแต่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง บางส่วนแล้วตัวเราสามารถไปช่วยเหลือในบางเรื่องได้นะครับเกี่ยวเรื่องบุตรเรื่องลูกของเรานะครับทีนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะใครเป็นภูมิแพ้นะครับต้องระวังภูมิแพ้ใครเป็นเรียกบางคนแพ้เป็นหวัดเป็นแพ้อาหารแพ้ยาแพ้อะไรต้องระมัดระวังช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า มุมดาวมันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับ การแพ้นะครับบางคนแพ้ ผิวหนังนะครับคือว่ามีการคันตามผิวหนังอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น เราว่าระวังในสิ่งเร้าหรือว่าสิ่งที่มันโดนแล้วมันแพ้นะครับแล้วใครที่แพ้อาหารก็ต้อง save ตัวเองด้วยอาจจะไปเจอนะครับบางคนแพ้พวกอาหารทะเลก็มีเนาะบางคนแพ้นมพวกอะไรพวกนี้นะครับก็เลี่ยงๆนิดนึงเดี๋ยวมันจะป่วยเยอะครับในช่วงนี้ประการต่อมาผู้ใหญ่ถ้าใครที่ป่วยไม่สบายใครที่แบบมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนาะป่วยไข้ไม่สบายท่านจะหายนะครับหรือว่ากำลังจะหายนะฮะหรือบางทีอาจจะถ้าเรากังวลจะเป็นอะไรเยอะมันจะไม่เยอะมากหรือว่าอย่างน้อยก็มีวิธีที่จะแก้หรือรักษาทำให้ท่านหายกลับมานะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ คนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็จะมองว่าโชคลาภอยู่ที่ไหนนะฮะคนชอบนึกถึงนะ ทะเบียนรถหรือว่าเลขที่รถนะครับบางคนอาจจะเป็นทะเบียนจะรถคันไหนนะฮะในบ้านเราสักคันแหละนะคนเดี๋ยวจะมีดวงเดี๋ยวมันเจอแล้วก็เลือกถูกเองนะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงนี้มีดังนี้ครับเลข1นะครับเลข6เลข7เลข3ครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข9ครับสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงนี้มีสีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีดำครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือเลี่ยงๆนะครับคือสีเทานะฮะประการต่อมาครับเรื่องของการทำบุญช่วงนี้มีโอกาสทำบุญก็ทำบุญลงศพ ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์หรือโรงพยาบาลนะครับในช่วงนี้ดีเป็นพิเศษเลยแล้วก็ทำบุญถ้าไปวัดนะฮะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับชำระหนี้สงฆ์หรือถ้ามีแบบเรียกว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับปกติมันจะมีเป็นตู้เนาะก็หยอดตามกำลังของเรานะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับบุปการีนะครับดีเป็นพิเศษนะฮะในช่วงนี้นะครับสิ่งที่ใครที่เรียนอยู่นะครับต้องระมัดระวังขี้หลงขี้ลืมมากนะในช่วงนี้มันจะหลงหลงลืมลืมติดนู่นนิดนี่หน่อยอะไรอยู่ตลอดเวลานะฮะข้อดีอย่างหนึ่งในเรื่องของการเรียนคือจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนหรือว่าแก้ปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเรียนสำเร็จนะครับและใครที่รอคอยงานนะครับในช่วงนี้จะต้องรอนิดนึงแต่ว่ามีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือคือ คนที่ทำงานเก่าหรือว่าหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นลูกน้องหรือคนรู้จักนะฮะเพื่อนร่วมงานเก่าๆสามารถช่วยเหลือในเรื่องงานหรือว่าช่วยเหลือในปัญหาที่เราประสบอยู่ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาพื้นดวงต้องระมัดระวังเรื่องของหายนะครับบางทีเป็นโทรศัพท์บางทีเป็นของอะไรที่ของใช้ส่วนตัวนะครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ พวกนอกจากของใช้ส่วนตัวเป็นของทำงานนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็ ของที่ใช้ในบ้านนะครับบางอย่างมันหายนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเจอนะครับถ้าใครที่ของหายสุดท้ายจะเจอแต่ก็ทำให้ใจหายบ้างนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับในช่วงนี้คนใกล้ชิดนะครับแฟนเรานะครับในช่วงนี้สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็แก้ปัญหาให้เราได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีอะไรลองคุยลองปรึกษาหรือหารือหรือว่าทำอะไรร่วมกันได้นะครับก็จะมีเรื่องดีๆข่าวดีๆนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับใครที่จะเลือกนะครับวันที่ดีนะครับมีวันอังคารพุธแล้วก็เสาร์ครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับในระยะนี้คนเกิดในราศีเมถุนนะครับจะมีข่าวดีๆนะครับหรือว่ามีสัญญาณดีๆอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินมานานหรือว่า ไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะได้ หรืออย่างหนึ่งคือบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์นะครับนี่มันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ที่ทำให้เป็นเซอร์ไพรส์แบบในด้านดีด้านบวกนะฮะลองติดตามครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าชื่นใจแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ